สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้ค่ะปุ๊กก็จะขออนุญาตใช้คลิปนี้นะคะ ในการอธิบายเกี่ยวกับแผนประกันทิพยโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นแผนประกันที่ตอนนี้ปุ๊กกำลังขายอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะ จึงขออนุญาตใช้ ช่องทางนี้ในการอธิบายรายละเอียดนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้ฟังในคราวเดียวกันนะจ๊ะ เผื่อว่าใครฟังเสร็จแล้วแบบอุ๊ยอยากทำจังเลยปุ๊ก inbox มาหาปุ๊กได้เลยนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ปุ๊กขออธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะ แผนประกันโควิด สิบเก้า ของทิพยประกันภัยนะคะ ที่ปุ๊กขายอยู่ เริ่มต้นที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท มีความคุ้มครองทุนประกันอยู่ที่ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทนี้คุ้มครองในกรณีไหน จะคุ้มครองในกรณีที่เราเจ็บป่วยในภาวะโคม่าจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยแพทย์ระบุในใบรับรองว่าคุณอยู่ในภาวะโคม่า เน้นนะว่า แพทย์ระบุในใบรับรองแพทย์ว่าคุณ ป่วยอยู่ในภาวะโคม่านะคะ คุณได้รับสิทธิ์ ห้าแสน บาทในทันทีนะคะ แต่สิ่งที่จะอธิบายเพิ่มเติมคือไอ้สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยมันก็มีแยกออกเป็นสองแบบด้วยกันนะคะ มันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือทุนประกันอยู่ที่ ห้าแสน บาท แล้วสิ่งที่ต่างกันมีอะไรบ้างนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทแผน สาม ซี ให้อะไร ให้ในเรื่องของค่าชดเชยรายได้ค่ะ หากคุณเจ็บป่วยด้วย โควิดนะคะ แล้วคุณจะต้องมีการนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะ ทิพยะมีค่าชดเชยให้คุณนะ วันละ สองพันห้าร้อย บาท สูงสุดต่อปี ไม่เกิน ยี่สิบ วัน รวมมูลค่าคือ ห้าหมื่น บาทนะคะ ทีนี้ แผน C ล่ะ แผน C ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่มันต่างกันก็คือ แผน C อ่ะเขาจะไม่มีในเรื่องของค่าชดเชยให้คุณ แต่เขามีค่ารักษาพยาบาลให้นะคะ สูงสุดอยู่ที่วงเงิน ห้าหมื่น บาทต่อปีนะคะ แต่คุณจะต้องรักษาตัวด้วยโควิดนะ นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันคือแผน สาม ซี มีค่าชดเชยรายวันให้คุณวันละ สองพันห้าร้อย บาทสูงสุด ยี่สิบ วันนะคะ เป็น ห้าหมื่น นะ แต่ถ้าคุณซื้อแผน C นะคะ สิ่งที่แตกต่างจากแผน สาม ซี ก็คือมีค่ารักษาพยาบาลให้นะคะ อยู่ที่วงเงิน ห้าหมื่น บาทต่อปี นะ แล้วก็ เงื่อนไขที่ทางทิพยะจะต้องแจ้งให้คุณทราบด้วยก็คือหลังจากที่คุณนะคะ ตอบตกลงที่จะทำประกันกับ กับเรานะคะ มันจะต้องมีระยะเวลารอคอยด้วยนะ สิบสี่ วันนะคะ ไม่ใช่ทำปุ๊บแล้วเราคุ้มครองคุณเลยในทันที จะต้องมีระยะเวลารอคอยอีก สิบสี่ วันนะคะ เมื่อพ้น สิบสี่ วันปุ๊บ บริษัทประกันทิพยะคุ้มครองคุณทันทีนะคะ ถามว่าแพงไหมคุณขา เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตั้งหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน ตกเฉลี่ยวันละ หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์ค่ะ มันเป็นตัวเลขที่เบามากนะ หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์นะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ inbox หาปุ๊กเลย วอวอนออนวอน <laughs> ตัวแทนก็ดีๆนะเธอจะบอกให้ ก็จะประมาณนี้เออวันนี้ก็ขอใช้พื้นที่นี้นะคะ ในการอธิบายรายละเอียดให้กับเพื่อนๆฟัง ฟังแล้วไม่เข้าใจ inbox มาหาเลย อธิบายใหม่ส่วนตัวให้ฟังอีกนะคะ แต่ถ้าใครฟังแล้วสนใจจังอยากทำจังอะไรเนี้ย ก็ทำเลยนะคะ ยินดี พร้อมดูแลเสมอ โอเคนะคะ คุณขาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ